ฮัลโห Amazing Thai Recipe Welcome to Amazing Thai Recipe Today our recipe is e i g tofu and match u e r r y My name is v i ศ a s a n n ิษฐ์ก My name is o r n Jan Pim Peng My name is a n t เจ i ิสเซเลป แมกเนติสต์บัลลังก์คุณครูอิงกิลเดียนมิ้นท็อกทูฟูอ๋อเวอร์ชจิงหรีวิสกิตออนยันคอรินเดอร์รูสไดเพเพอร์คอนคอรินเดอรสปินนิงออนยันช่หนีเชื้อล้วหรือสูกะกราวเดสไวเพเพอร ซีซันหนึ่งซอส1ซีซันหนึ่งซอส2น้ำเปล่าในหม้อชูหม้อใส่ขมิ้นเดือดรูทใช้กระดาษแข็งแอนชิ้งกี้วิสกิตอ่อนหยัน แอนเวนอันชิวบอสแซฟมารีเนเนเดสฮอว์ o อินชู t อร์รูส t อนแอ n ชูเดอะบอสบ t e t อ n d อร์แ a นโซฟแอนคัต a อร์ริแ g สแอนเ l ็ก r ์ฟูลบิงแบทชูเ o s s บอสซีซอ with ซีซอสหนึ่งซอสแอดคัทคอร์รีเดอร์สปินนิ่งออนยันแ a n ซันนี่เซลลาลี่ bring b r e a d to the pot before tuning the heat off ready to serve well down this food amazing see you next video oh. amazing t h a i recipe bye bye